เหลือแต่ผู้หญิง ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ต้องเก่งนะ ไม่ได้ อยู่ทางไหนก็แล้วแต่เขา อยู่อยู่ตรงไหนก็ได้เราไม่ห้าม ครบยัง ครบแล้วนะครับ อย่าเพิ่งนับนะ ครบไหม สิบสี่สิบเก้าครับสิบสี่ที่เหลืออยู่เก้าที่ใต้ ชายห้าหญิงห้า อ้าวโอเค
เอาแล้วทำลูกหาย โดนแน่
โอ้โหลองเจ๊กมือสุดยอดลองเจ๊กลองเจ๊ก กลายเป็นโรคหัวใจเลยนะ โอเค โอ้ สิบสี่ อ่าโอเค เปลี่ยนได้ครับโอ้โหไม่ธรรมดาอยู่เก้าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ดูแลลองเจ๊กไม่ได้ ลองเจ๊กเขาเขาผู้หญิง นะครับ ผู้ชายก็มีสี่ โอเค ลองเจ๊กลงหน้าต่อเลยนะ ผู้หญิง ทุกคนลองเช็คดูไม่ได้ พร้อมไหมครับ ฟังลูกหวีดนะครับ เดี๋ยวนะครับหนึ่งสี่หยอดมาก่อนครับหยอดมาหยอดเองหยอดเอง อีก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 โอเค สู้แรงลงใช่ไหม มีสีชายชนะ คู่ต่อไป เป็นการพบกันระหว่าง
แต้มสูสีเว้ย
หมู่แปด พบกับทีมอบต หมู่แปดของนครครับ ทีมอบต
ยัง ตั้งสิบห้าแต้มมันไม่แน่หรอก
ท่านประหลัดลงได้นะท่านประหลัดครับเอามาเร็วมาเร็ว พนักงานอบตนะครับพร้อม ทีมอบตครับลงทีมครบ ทีมอบตก็จะที่ไหน พนักงานอบตครับแพ้ไม่หญิงได้ เข้ามาเข้ามา ต้องใช้คนเดียวสู้ไม่ได้หรอก ไอ้ยุบได้ เอา ใจนะ หมู่แปดเขานกยูงชุดสีชมพู
อ่าฝั่งโน้นก็หักไปแล้วอะไรสังเกต
ทีมปอนปอนเร็ว
กระ กิ่งกระถินเนี่ยมันจะเหลืออะไรกระถินกระถินก็แห้งมันเหนียวนะพี่ แต่ถ้า ดิบอะเกาะ
มึงเข้าหมู่บ้านไม่ได้
ก็เฉพาะกิจอะเขาไม่มีแล้วก็ทำให้ไปงั้นให้มันมี
ไม่ได้ ควายห้าห้า เออ ไปให้ดูแปลง ครบยัง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งก่อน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 
เห็นไหมเห็นไหมถึงมาหาใครถึงมาหาใครหาแม่เหรอ
ครบยังไง ฝั่งหมู่แปดครบไหม กองเชียร์ถอยครับกองเชียร์ถอยก่อนกองเชียร์กองเชียร์ถอยก่อน นะครับฟังนกหวีดนะครับ
มันก็ตามหัว
สามหน่อยรีบตีหนี
ไม่เมื่อกี้ที่มาจี้เพราะอะไร มันติดบล็อกสามลูกไง
อบตยังไม่ได้ตีห้า
ไม่เทียบตัวตีมันสู้สีเขียวไม่ได้อยู่แล้ว ผู้หญิงเขาก็ดีกว่า
แต่ถ้าบล็อกดีๆนะหลุดหมดอ่ะ
เออมันแก้ได้อยู่แล้วพวกนี้พวกกระเทยอ่ะมัน มันเป็นกว่านะ
ดูนะยุบล้มมวยนะ มันไม่อยู่
บัตร ช่วย
มันกลัวเข้าหมู่บ้านไม่ได้ เอาปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อย
คลิปแค่ผ่านแล้วไง คลิปผ่านแล้วใช่ไหม
อ้าว อะไรครับ
ไม่แล้วไอ้ก๊อฟมันตีกลับมาแล้ว
เช็คครอบครัว
ว่าเรียบร้อย
กองเชียร์กองเชียร์ถอยออกนะครับกองเชียร์
แกเดือนไหนอะ
ผมเดือนแรกผมจบไปแล้วผมเดือนแรกเลย
อย่าเพิ่ง
ใช่
ยิ้ม
ก็พี่ทนายหัวเราะเหมือนว่าโดนโพเทเลได้เดือนแรกแต่เหมือน
เอาฟังนะฮะ
เหมือนไอ้นั่นน่ะเหมือนสะใจอะโพเลเดือนแรกอะแต่ผมไม่ซีเรียสไง ผมก็ถ่ายแล้วให้ก๊อฟทำให้เหมือนพี่นั่นแหละ อ๋อก็พรุ่งนี้แน่
อ้าวหมู่แปดเป็นฝ่ายชนะนะ ใส่ดูกระถิ่น อ้าว ตอนนี้
ก็ขอสำเนาบัตรคนละใบด้วยหน่วย
สามที
เดี๋ยวส่งให้ก๊อฟปิ้น เดี๋ยวส่งให้ก๊อฟปิ้นให้ดิ
ไอ้ปุ้ยเรา
อ้าว
ส่งไปส่งให้ก๊อฟเลยให้ปิ้นให้พรุ่งนี้
ใจเย็น
เออ
ตัวแทน
เนี่ยไม่รู้เนี่ยมันขอในกลุ่ม
ได้ที่ เออได้ก็ดีแล้วต้องจ่ายค่ารถไฟเสกอีก
เอาตัวแทนหมู่แปดครับตัวแทนหมู่แปด หมู่สิบสี่ครับส่งตัวแทน แล้วก็หมู่สิบบวกสิบเอ็ดนะครับ ตัวแทนตัวแทน แปดเป็นแทนหมู่แปดเลย เอาหมู่สิบสี่ครับ สิบสี่สิบสี่ ตัวแทนครับตัวแทน
เป็นไงล่ะชักเยอะ <laughs> แล้วสนามล้มไม่ได้เลยเนี่ย